นี่คุณคุณนะ
มันฮวบมันฮวบลงไป
อ๋อ
อืม
ดอกจำปีนะฮะเนี่ย
ยาก
ที่แรกจะทำกุหลาบแต่เนื่องจากมันยากไปก็เลยขอเปลี่ยนเป็นจำปีก็พอแล้ว
งานงานพวกนี้นี่ไม่ใช่ฉันเลย
ถ้าเกิดน้อยกว่านี้เอาดอกบัวก็พออันเดียว
คิดอยู่
แล้วดอกบัวตุ่มๆนะครับดอกบัวตุ่มๆด้วยนะ
ขอเป็นบัวตูมอันเดียวก็พอ
เอาบัวตูมด้วยเลยครับ
ไม่ไม่ใช่ครับ มันเป็นกุหลาบ
อุ้ยนี่อะไร
ครับตูม
อ่านี่กุริโกะ
อันนี้
อ่าเนี่ยเนี่ยป๊อกกี้เนี่ยเนี่ยป๊อกกี้เนี่ย
ผมทำกุริโกะดีกว่าผมว่าง่ายกว่าเออ
คิดคิดอยู่ว่าจะเปลี่ยนละ
เอาป๊อกกี้เถอะ
อันนี้ป๊อกกี้ครับไหนฮะอ่าโอ้โหอ๋อนี่เป็นแบบอีกอย่างเลยนะเป็นดอกดอกกุหลาบดอกกุหลาบไม่ธรรมชาตินะครับเนี่ย
ปั้นดอกไม่เป็นแต่ผมปั้นควายประจำทำเป็นควายได้ไหม เฮ้ยตอนนี่ผมเนี่ยปั้นควายเนี่ยมอบให้องค์หลีพาไปตัวหนึ่ง
ให้ใครนะ
องค์หลีพาตอนนั้นผมตอนนั้นอยู่ด้วยกันไงแล้วก็แล้วองค์หลีพาก็ปั้นแมวน้ำให้ผมตัวหนึ่งผมยังเก็บไว้อยู่เลย
อ๋อ
ท่านปั้นแมวน้ำให้ตัวหนึ่ง
ทำด้วยอะไร
ทำด้วยเทียน เทียนเหลวๆเนี่ยมาปั้นผมปั้นเป็นควาย ท่านปั้นแมวน้ำแลกกัน
อืมทำไมท่านถึง